วันนี้ ยี่สิบสอง มกราคม หกแปด ยินดีกับคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปและผ่านการคัดกรองนะ เย่อ่านี่คือผ่านก็คือยินดีด้วยคุณได้รับสิทธิ์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของผู้สูงอายุ ก็รอรับเงินนะ ถ้าคุณผูกพร้อมเพย์กับบัญชีธนาคารกับบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะโอนให้นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ล่าสุดเองไวเวอร์มาก กรมบัญชีกลางบอกมาแล้วครับไทม์ไลน์ในการโอนเงิน
เมื่อวานนี้ซื้อน่ะสองร้อยเจ็ดสิบคุณได้น่ะ
เอาแคปครับแคปเลย แคปหน้านี้ไว้แล้วเก็บเอาไว้นะครับ
โอ้นี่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 
คือเขาก็จะบอกเลยสำหรับกลุ่มที่อายุ หกสิบปี
หนึ่งชิ้น
ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ
ลดเหลือ
แล้วก็คุณผ่านแล้ว เห็นไหมครับ เขาจะเริ่มจ่ายเงินวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม แต่คุณต้องผูกพร้อมเพย์ภายใน ยี่สิบสอง มกราคม นี่คือรอบแรกนะครับ ยี่สิบสอง มกราคม ถ้าคุณผูกพร้อมเพย์ทันในวันนี้นะ คุณจะได้เงิน ยี่สิบเจ็ด เลย แต่เอาเป็นว่าถ้าคุณผูกพร้อมเพย์ไม่ทัน ทำยังไงไม่เป็นไร นี่ครับ ให้ผูกพร้อมเพย์ไปอีกรอบหนึ่งนะ ก่อนนี่กุมภาก่อนประมาณสัก ยี่สิบห้า กุมภา อ่ะ ก็จะได้เงิน ยี่สิบแปด กุมภา แล้วมีนาล่ะ ก็จะบอกเลย ยี่สิบห้า มีนา คุณจะได้เงิน ยี่สิบแปด มีนา และก็อีกรอบหนึ่งรอบเก็บตกรอบสุดท้ายของกลุ่มนี้ก็คือผูกพร้อมเพย์ก็คือตัวเล็กมาก ยี่สิบสาม เมษา ก็จะได้เงินวันที่ ยี่สิบแปด เมษา และบางคนไม่ได้มันจะขึ้นเขียนบอกชัดเจนว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการ อ่ะ อันเนี้ยคือชัดเจนนะ ท่านไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการนะครับทำไมฉันไม่ได้
มันไม่มีห่อน้อย
ฉันจะยื่นอุทธรณ์ได้ไหม ตรวจสอบจากกระทรวงการคลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ในกลุ่มนี้ไม่มีการยื่นอุทธรณ์นะครับ มันจะมีหลายคนมากที่ไม่พบรายชื่อก่อนหน้านี้ตรวจสอบพบแล้วไม่พบรายชื่อในตอนนี้ระบบมีปัญหายังไม่ได้ยืนยันตัวตน ทางเดียวคืออะไรรู้ไหม โทร หนึ่ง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  ซึ่งตอนนี้คือ หนึ่ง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  สายไม่ว่างนะครับ มิฉะนั้นใจเย็นๆนิดนึง ส่วนคนที่อยู่ในกลุ่มอายุ สิบห้า อ่า สิบหก ถึง ห้าสิบเก้า ปีที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐแล้ว ก็ได้เป็นเงินดิจิตอลเนาะ ไม่ได้เงินสดเหมือนกลุ่มนี้นะ ก็น่าจะได้ประมาณสักเมษาถึงมิถุนา ไทม์ไลน์ยังเป็นไทม์ไลน์เดิมนะ แต่ทีนี้รายละเอียดปลีกย่อยว่าได้เป็นดิจิตอลแล้วจะต้องอำเภอซื้ออะไรได้บ้างไม่ได้บ้าง เดี๋ยวรอรายละเอียดเขาเพิ่มนะครับ ทีนี้อีกกลุ่มที่น่าสงสารที่สุดก็คือกลุ่มที่ เอ่อ ไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีโทรศัพท์มือถือ น่าจะเป็นกลุ่มสุดท้ายที่รัฐบาลกำลังพิจารณาอยู่นะครับ ว่าจะให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่อะไรยังไง มิฉะนั้นแล้วรอต่อนะครับ